สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 10 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์ ยัคโคเน่นผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคลูบิ 04 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรวาเนียมี่คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านโรวาเนียมี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลูบิ 04 ผลคือโรวาเนียมี่เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างคลูบิ 04 กับทางด้านทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่ทางเจ้าบ้านคลูบิ 04 มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างคลูบิ 04 นะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างคลูบิ 04 นะครับพวกเขาบุกไปเยือนด้าน IS กินตันผลคือคลูบิ 04 บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างคลูบิ 04 นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่นะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ VPS วาซ่าผลคือโรวาเนียมี่เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่สามารถชนะไปได้วันนี้จากการที่โรวาเนียมี่ต้องบุกไปเยือนทางด้านคลูบิ 04 วันนี้ผมยังเชื่อใจในทางทีมเยือนอย่างโรวาเนียมี่ครับผมขอฟันธงว่าโรวาเนียมี่สามารถบุกมาชนะทางคลูบิ 04 ได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์ ยัคโคเน่นผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง ทีพีเอส ตูร์คูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมูซาน ซาลามา คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูร์คูนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านมูซาน ซาลามาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทีพีเอส ตูร์คูผลคือ ทีพีเอส ตูร์คูบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง ทีพีเอส ตูร์คูกับทางด้านมูซาน ซาลามาทางเจ้าบ้าน ทีพีเอส ตูร์คูมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60% เสมอที่ 20% และแพ้อยู่ที่ 20% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูร์คูนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้าน ทีพีเอส ตูร์คูนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้าน VPS วาซ่าผลคือ ทีพีเอส ตูร์คูบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูร์คูนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างมูซาน ซาลามานะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 5 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างมูซาน ซาลามานะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอคูล่าผลคือมูซาน ซาลามาเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างมูซาน ซาลามาพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 83.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูร์คูนั้นทำได้ดีกว่าวันนี้จากการที่ ทีพีเอส ตูร์คูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมูซาน ซาลามาผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูร์คูสามารถเปิดบ้านชนะทางมูซาน ซาลามาได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์ ยัคโคเน่นผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง IF กินตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อีคีนาส ไอเอฟ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง IF กินตันนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้าน อีคีนาส ไอเอฟ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ IF กินตันผลคือ อีคีนาส ไอเอฟ เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง IF กินตันกับทางด้านทีมเยือนอย่าง อีคีนาส ไอเอฟ ทางเจ้าบ้าน IF กินตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 40% เสมอที่ 70% และแพ้ที่ 40% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง IF กินตันนะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง IF กินตันนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลูบิ 04 ผลคือ IF กินตันเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง IF กินตันนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอีคีนาส ไอเอฟ นะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอีคีนาส ไอเอฟ นะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ทีพีเอส ตูร์คู ผลคืออีคีนาส ไอเอฟ เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอีคีนาส ไอเอฟ นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่อีคีนาส ไอเอฟ ต้องบุกไปเยือนทางด้าน ไอเอฟ สกินตันผมมีความมั่นใจไปที่ทางเจ้าบ้านอย่าง ไอเอฟ สกินตันครับผมวันนี้จึงขอฟันธงว่า ไอเอฟ สกินตันสามารถเปิดบ้านชนะทางอีคีนาส ไอเอฟ ได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ